สวัสดีค่ะ ต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการ Happy to Eat ค่ะ มีความสุขกับการกินนะคะสำหรับวันนี้เป็น EP ที่ 4 แล้วนะคะ EP ที่ 3 เพื่อนๆจำได้ไหมว่าเรากินอะไรกันบ้าง EP ที่ 3 เป็นอะไรนะ EP ที่ 3 เป็นตำซั่วไก่ทอดหนังกรอบนะคะ ก็เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ดูนะคะ ก็ฝากเข้าไปดูด้วยนะคะ EP ที่ 3 EP ที่ 2 EP ที่ 1 เราก็ลงเอาไว้ครบแล้วนะคะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องด้วยนะคะ เพราะว่าช่องเราเพิ่งสร้างได้ยังไม่ถึงเดือนเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่มาดูช่องเราแล้วก็ให้การตอบรับถือว่าก็ยังอยู่ในดีอยู่นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ว่าเผื่อมีคลิปใหม่ๆมาเพื่อนๆทุกคนก็จะได้รู้ก่อนใครแล้วก็ได้มากินพร้อมๆกันกับเราค่ะสำหรับวันนี้มีนี่เลย แหนมเนืองรสเด็ดนะคะแหนมเนืองเจ้านี้พูดนิดนึงก็แล้วกันเนาะเป็นแหนมเนือง VT ค่ะมาจากอุดรนะแล้วก็เราก็ชอบรสชาติของแหนมเนืองอันนี้ก็เลยเอามากินกับเพื่อนๆในวันนี้นะคะวันนี้ก็เรามาดูก่อนว่าแหนมเนืองมีเครื่องเคียงอะไรบ้างเนาะก็มีหมูไม้ย่างนะคะแล้วก็มีอันนี้เป็นมะม่วงเนาะแล้วอันนี้เป็นกล้วยนะคะแล้วก็อันนี้เป็น แตงกวาแล้วก็มีเครื่องเคียงก็มีพริกมีกระเทียมนะคะแล้วก็มีผักต่างๆเหล่านี้แล้วก็รวมไปถึงน้ำที่สำคัญตัวนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่ น้ำจิ้มรสเด็ดนะคะน้ำจิ้มขอคนก่อนแล้วกันในน้ำจิ้มก็จะมีถั่วมีน้ำจิ้มเผ็ดนะคะน้ำจิ้มหวาน นี่ คนแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะใครที่ยังไม่ได้กินข้าวนะเตรียมข้าวมาเลยแต่วันนี้เราไม่ได้กินข้าวนะคะเรามากินแหนมเนืองกันนะคะใครที่ยังไม่ได้กินข้าวแล้วก็อยู่คนเดียวนะคะมากินพร้อมๆกันเลยค่ะมาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเริ่มกันเลยแต่ก็นี่เลยพอเริ่มเราก็ต้องรินน้ำนะคะเป็นธรรมเนียมของช่องเราไปแล้วที่ เราจะเลือกกินน้ำเปล่านะคะเพราะว่าน้ำเปล่าดีต่อสุขภาพเนาะยิ่งกินเยอะยิ่งดีนะคะ มา เรามากินพร้อมกันเลยค่ะเพื่อนๆใน EP ที่ 4 แหนมเนืองรสเด็ดค่ะเรามาลองดูเลย นี่เขาก็จะมีแป้งแบบนี้ให้นะคะเสร็จแล้วเราก็เลือกผักมา ใครชอบกินอะไรก็เลือกมาเลยนี่มีผักสลัดสักอันนึงเอาแป้งวางแบบนี้แล้วก็หมูขออนุญาตใช้มือนะคะล้างมือเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็อันนี้มะม่วง มะม่วงนี่ เพิ่มรสเปรี้ยวบางเจ้าเขาก็ไม่ใช้มะม่วงนะคะใช้เป็นมะเฟืองแทน แล้วก็อันนี้ขาดไม่ได้เลยมันเข้ากันแบบไม่มีเหตุผลนะคะกล้วยดิบแล้วก็มีนี่แตงกวา แล้วก็ใครชอบน้ำจิ้มเยอะใส่เยอะใครชอบน้ำจิ้มน้อยใส่น้อยนะคะแต่เราชอบ น้ำจิ้มเยอะเราก็ใส่เข้าไปนี่ มาเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อนดีกว่าว่ามันเป็นยังไง นี่เห็นไหม โอเค มาลองคำแรกเลยนะคะเพื่อนๆ เรามากินพร้อมกันนะคะ มาคำใหญ่ๆ อร่อยมาก น้ำจิ้มหวาน หมูกำลังดี มันอร่อยแบบนี้เนี่ย มาเพื่อน ชอบหมูใส่หมูเยอะๆชอบน้อยแล้วก็ใส่หมูเยอะค่ะเราเป็นคนชอบกินหมูอยู่แล้วเราเป็น ชอบกินเพื่อนกันนะคะ มา ดีมากเลยเพื่อนๆใส่พริกซะหน่อยนะขออนุญาตใช้มือนะคะ ล้างมือเรียบร้อยแล้วนะ ยุคโควิดแบบนี้นะคะกินข้าวต้องล้างมือด้วยน้ำสบู่ให้สะอาดนะคะเพื่อสุขอนามัยที่ดีของเรานะ มา อะไรมันจะดีขนาดนี้เนี่ยน้ำจิ้มค่ะเพื่อนๆนี่ เห็นไหมเห็นไหมมากินพร้อมกันเลยขอเด็ดก้านมันออกนิดนึง แล้วก็กินแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห อร่อย กินกับอะไรไหนก็อร่อย ลองกินกับโหระพาดู แป้งต้องแช่น้ำก่อนนะคะ เพื่อให้นุ่มและเหนียว กระเทียม ตามด้วยพริก ตามด้วย มะม่วง ตามด้วย กล้วยและหมูตบท้าย ต้องขออภัยด้วยนะใครที่ดูตอนกลางคืนนะก็จะ ท้องก็จะเรียกร้องหน่อยก็ไม่เป็นไรพรุ่งนี้เช้าก็ไปหาซื้อกินกันได้นะคะ แต่เนี่ยกินแหนมมาหลายยี่ห้อแล้วแต่ยี่ห้อนี้เนี่ยอร่อยมาก ใครอยากรู้ว่ายี่ห้อไหนก็คอมเมนต์มาถามได้นะเดี๋ยวไปตอบในเมนต์นะกัน โอ้โห my god ใหญ่มาก ดี นี่ดูสลัดแหน่อร่อยนะคุณผู้ชม ถ้าแตงมันไม่พอเราก็ เอาแตงของเรามา อร่อยมาก น้ำจิ้มดี น้ำจิ้มเนี่ยเขาจะให้เรามา3ส่วน ก็คือน้ำจิ้มหวาน น้ำจิ้มเผ็ด แล้วก็ตัวถั่วลิสงนะคะ ใครกินเผ็ดไม่ได้ไม่ต้องใส่เยอะนะ น้ำจิ้มที่มันแดงๆอะค่ะ เราก็ใส่แต่พอน้อยๆ แล้วก็ค่อยๆชิมเอา ถ้าอยากเพิ่มรสชาติก็ค่อยใส่เพิ่มไป แต่แนะนำว่าให้ใส่เครื่องเคียงให้ครบ เพราะว่าทุกอย่างมันจะกลมกลืนกันอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเขาให้เรามาเนี่ย ถ้าเรากินแต่มะม่วงแล้วเราไม่กินกล้วยเนี่ย มันอาจจะทำให้เราท้องเสียได้ ถ้ากินแต่กล้วยแต่ไม่กินอาหารรสเปรี้ยวมันก็อาจจะทำให้เราท้องอืดได้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอาหารเวียดนามนะ อันเนี้ย ใส่น้ำจิ้มเยอะๆเลย ดีจริงๆเลย นี่ คุณผู้ชม ว้า หิวใช่ไหมล่ะ <laughs> ขออภัยคนที่ดูตอนดึกๆด้วยนะจ๊ะ อร่อย เส้นเนี่ย ไม่ต้องแช่ไว้นาน ถ้าเรารู้สึกว่ามันจะหมดเราก็ใส่เข้าไป ถ้าแช่ไว้นานมันจะเละ เละมันจะไม่ได้ความเหนียวความนุ่มของแป้งนะคะ ใส่หมูเข้าไป กระเทียม มะม่วง กล้วย และ แตงกวา แล้วก็น้ำจิ้มแซ่บๆ ใส่เข้าไป โอ้ ขออภัยหยดติ๋งติ๋ง มา คำต่อไป ใส่แป้งลงไป ใส่หมูลงไป แซ่บอีหลีอย่าบอกใครเชีย เราลืมอะไรเราลืมแตงหรือเปล่า นี่นะคะ จิ้ม ใส่อีก มาคุณผู้ชมมากินพร้อมๆกันคำนี้ คำใหญ่ๆ แบบนี้เลยค่ะ ลืมใส่แป้งหรือเปล่า ไม่เป็นไรเอาแบบนี้ดีกว่า วันนี้ก็คลิปนี้อาจจะใช้เวลานานกว่าปกตินิดนึงเพราะว่า เราก็ต้อง ใส่ทุกอย่างรวมกันใช่ไหมคะมันก็ถึงจะอร่อยเพราะฉะนั้นก็จะมีขั้นตอนการกินเยอะหน่อย เพื่อนๆถ้าใครกินแล้วเกิดมีความรู้สึกหิวก็ ไปจัดกันได้เลยนะคะมา สองอันเลย อยากได้แป้งหนาๆก็ใส่สองอันไปเลย อันนี้เราก็ใส่ ตามด้วยน้ำจิ้ม มา ชม อีกหนึ่งคำ พริกนิดนึง แล้วก็มะม่วง แล้วก็ กล้วยดิบนะคะ ตามด้วยแตง แล้วก็ น้ำจิ้มค่ะ ราดลงไป น้ำจิ้มน้อยๆก็จะไม่รู้รสชาติ ก็ราดลงไป มา คุณผู้ชม อีกคำหนึ่ง อือหือ อือหือ เอาละค่ะคุณผู้ชมคำนี้สงสัยต้องเป็นคำสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวที่เหลือไปเก็บต่อว่าตอนนี้เวลาก็น่าจะเยอะแล้วนะ เดี๋ยวเรากินคำนี้ด้วยกันเป็นคำสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวหลังจากกล้องค่อยไปเก็บตกต่อไม่เหลือแน่นอนค่ะคุณผู้ชม ใครที่ชอบถั่วลิสงก็ใส่เยอะๆนะมันมันดี นี่นะคะ ใส่ลงไปเลย มาคุณผู้ชม คำสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวหลังจากคลิปนี้เดี๋ยวต่ายจัดการให้เรียบร้อยเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เวลามัน เยอะแล้วเนาะ อร่อย ทำไมมันดีอย่างนั้น น้ำค่ะ ก่อนจะไปขอตบท้ายด้วย ของหวานนะคะ อันนี้เป็น ขนมเปียกปูนค่ะ น่ากินมากเลย เดี๋ยวลองชิมกันดูว่ารสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวนี้นะคะ ตบท้ายด้วยของหวานนิดนึง คำเดียวเลยค่ะคุณผู้ชม ดีจังเลย อะไรเนี่ย อะไรก็อร่อยไปหมด อันนี้ ภูมิใจนำเสนอ วุ้นค่ะ อันนี้เป็นขนมชั้นนะ เห็นไหม
Wow.
อร่อย ขออีกคำหนึ่ง สุดท้าย อร่อย เอาละค่ะ คุณผู้ชมทุกคน วันนี้ก็น่าจะเวลาเยอะกว่าทุกๆคลิปนะคะ เพราะว่าของที่เรากินในวันนี้มันก็คือต้องใช้เครื่องเคียงแล้วก็ใช้วัตถุดิบหลายตัวด้วยกันค่ะ เอาละค่ะ ฝากทุกคนกดติดตามกด Subscribe ข้างล่างนี้ด้วยนะคะ กับช่อง Happy to Eat ค่ะ มีความสุขกับการกินนะคะสำหรับวันนี้ EP 4 ต้องลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย